ฮัลโหล สวัสดีครับ ก็เอ่อขอส่งข้อความสั้นๆนะฮะเอ่อมาให้กลุ่มเอ่อคณะราษฎร International นะฮะโอ้โห เดี๋ยวนี้เนี่ยไปไกลถึงระดับสากลแล้วนะฮะ ก็วันนี้เนี่ยอยากจะพูดสัก สองสาม นาทีแล้วกันนะฮะ เรื่องเกี่ยวกับเอ่อความสำคัญความจำเป็นในการยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง อันนี้เนี่ยคือพูดในฐานะที่ตัวเองเนี่ยเป็นเหยื่อเองด้วยนะฮะ ไม่รู้เนี่ยมีกี่คดีแล้วที่ถูกฟ้อง หนึ่งหนึ่งสอง นับกันไม่หมดละ เอานิ้วขึ้นมานับเนี่ยก็ไม่พอนะฮะ แต่ว่าในเรื่องซีเรียสเนี่ยก็คือจริงๆแล้วผมทำแคมเปญเรื่องนี้เนี่ยมาเป็นเวลาเกือบสิบปีแล้วนะฮะ ถ้าเกิดว่านับเริ่มต้นจากการที่ ปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยผมเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ ทำแคมเปญเรื่องเกี่ยวกับการปล่อยตัวอากงนะฮะ ก็คือถ้าใครจำได้เนี่ยอากงก็เป็น ก็เป็นคนไทย คนไทยจีนคนหนึ่งนะฮะ อายุ หกสิบสอง ปี ที่ถูกฟ้องนะฮะว่าส่ง เอส เอ็ม เอส เนี่ยนะฮะไปให้บุคคลบุคคลหนึ่ง แล้วก็ในข้อความใน เอส เอ็ม เอส เนี่ยก็เป็นข้อความที่ดูหมิ่น องค์พระมหากษัตริย์องค์ราชินีนะฮะทำให้ถูกตัดสินจำคุกใน ยี่สิบ ปี แต่ว่าผมไม่ขอพูดตรงนั้นแล้วกัน เพราะว่ารายละเอียดเนี่ยมันมันก็มันก็มีอยู่แล้วนะฮะในในอินเทอร์เน็ต เพียงแต่จะบอกว่ามันมีความจำเป็น ในปี ยี่สิบยี่สิบ แล้วเนี่ยที่เราจะต้องพูดเรื่องเกี่ยวกับการยกเลิกเลยทีเดียว คือตอนแรกเนี่ยผมเองคิดว่ามันอาจจะเริ่มต้นจากการปฏิรูป แต่ผมคิดว่าเราเลยจุดนั้นไปแล้วนะฮะทำไมถึงจำเป็นต้องมีการยกเลิกเรื่องกฎหมาย หนึ่งหนึ่งสอง นะขอพูดในสองประเด็นสั้นๆ ก็คือประเด็นแรกเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับ การที่เปิดโอกาสกฎหมาย หนึ่งหนึ่งสอง เนี่ยมันเปิดโอกาสให้มันมีการเออเอาไปใช้ในทางที่ผิด เอาไปใช้เป็นเครื่องมือทางด้านการเมืองได้ หมายความว่ามันเป็นกฎหมายที่ใครก็ได้เนี่ยที่เดินเข้าไปในสถานีตำรวจ แล้วก็ไปฟ้องคนนั้นคนนี้ว่าคนนี้เนี่ยหมิ่นสถาบัน คนนู้นคนนี้หมิ่นนู่นหมิ่นนี่ มันก็เลยกลายเป็นคนนู้นฟ้องคนนี้คนนี้ฟ้องคนนั้นนะฮะ เพื่อที่จะเป็นการกลั่นแกล้งกันนะฮะ แล้วนี่มันไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับการเมืองเท่านั้น มันมันลามก็ไปถึงในในสถาบันครอบครัว สถาบันที่ทำงานอะไรก็แล้วแต่ มันเลยเถิดกันไปใหญ่แล้วนะฮะ คือผมเองยอมรับว่ามันมันควรจะมีกฎหมายในการคุ้มครองเอ่อประมุข แต่มันควรจะเป็นกฎหมายทั่วๆไป กฎหมายทั่วๆไปที่ทุกๆคนหลายๆคนเนี่ยก็มีนะฮะ เราก็ entitled ในการที่เราจะต้องปกป้องเอ่อปกป้องเรียกว่าศักดิ์ศรีเกียรติยศของเราที่ไม่ถูกดูหมิ่นนะฮะ ก็มีการฟ้องร้องได้ แต่ลืมว่ากฎหมายการฟ้องร้องแบบนั้นเนี่ยมันเป็นกฎหมายที่เจ้าตัวผู้ผู้เอ่อเป็น ผู้เสียหายเนี่ยต้องไปฟ้องร้องเองนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีนี้มันไม่ใช่เลยนะ กฎหมายหมิ่นเนี่ยมันถูกเอาไปใช้ในทางในทางผิดเนี่ยเยอะแยะมากนะฮะ อย่างกรณีล่าสุดเนี่ยที่มีนักแต่งเพลงเนี่ยไปฟ้อง หนึ่งหนึ่งสอง กับน้องรุ้งนะฮะ ซึ่งไม่เกี่ยวข้องเลยกับนักกับกับนักแต่งเพลง แต่เพื่อเป็นการที่ต้องการที่แสดงเห็นถึงความจงรักภักดี เพราะนั่นมันเป็นมันเป็น reward มันเป็นรางวัลอันหนึ่งทางด้านสังคม ถ้าคุณบอกว่าคุณเป็นผู้ รักสถาบันเนี่ยคุณจะได้รับการยกย่องอีกแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันก็มีมันก็มีผลประโยชน์ที่มาจากการฟ้องร้องแบบนั้น อีกอันนึงก็คือความป่าเถื่อนของการบทลงโทษนะการสำเร็จโทษของกฎหมาย หนึ่งหนึ่งสอง มันมีหลายกรณีที่คนเนี่ยถูกจำคุกนะฮะเจ็ดสิบปี ห้าสิบ ปี กับการแค่วิพากษ์วิจารณ์เจ้าเอ่อเท่านั้นนะฮะ อันนี้เนี่ยทั้งสองเรื่องมันควรจะต้องถูกยกเลิกไปได้แล้ว แล้วก็ในประเทศที่ พัฒนาแล้วทันสมัยแล้วแม้แต่เป็นประเทศที่เออมีสถาบันกษัตริย์เนี่ย เขาก็มีกฎหมายในการปกป้องประมุขทั่วไปแต่ว่ามันไม่มีการใช้หนึ่งหนึ่งสองแล้วทั้งในกรณีของประเทศอังกฤษเองแล้วกรณีของประเทศญี่ปุ่นเองขอส่งท้ายว่าประเทศไทยจะไม่สามารถเป็นประเทศที่เป็นอารยะนะฮะ civilized ก้าวไปข้างหน้าได้อยู่กับสังคมโลกได้นะฮะอย่างเชิดหน้าชูตาเราจะทำไม่ได้เลยถ้าเรายังมีกฎหมายหนึ่งหนึ่งสองแบบนี้นะฮะที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นความน่าละอายใจนะฮะของประเทศไทยซึ่งเป็นสมาชิกประเทศหนึ่งนะของสังคมโลกในการที่จะคงไว้ซึ่งกฎหมายที่มันป่าเถื่อนแบบนี้เพราะฉะนั้นผมขอฝากเรื่องนี้ไว้นะฮะเรื่องหนึ่งหนึ่งสองกับแคมเปญในการยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองทั้งหมดนะฮะเพื่อที่ไทยเพื่อที่ประเทศไทยเนี่ยจะได้เป็นประเทศประชาธิปไตยและเป็นประเทศอารยะเท่าเทียมกับประเทศอื่นๆแค่นี้นะครับแล้วเนี่ยเดี๋ยวไงค่อยกลับมาใหม่วันหลังบ๊ายบายครับ